ครั้งแรกกับการเดินทางมาเยือนมหาชัยของลิ้นติดโปรแฟร์
รับรองว่าเราจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง
เราไปดูกันดีกว่าว่า
เรามีอะไรไปฝากพี่น้องชาวมหาชัยกันบ้าง
ไปเลยค่ะยิง
ปลาส้มไร้ก้างนะคะ อันนี้เป็นสินค้าโอท็อปคัดพิเศษ
ปิ่นมณีปลาส้มไร้ก้างนะคะ บอกก่อนเลยว่าเป็นของดีจากกำแพงเพชรอร่อยยังไงบอกสิ
อร่อยแบบไร้ก้างด้วยค่ะ
กรอบไหม
ไม่เค็มไม่คาวกรอบดีค่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
อยู่ข้าง ใช่จ้ะอยู่ข้างนอกได้3 วันใส่ตู้เย็นได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ
มีกี่รสชาติ
มี2รสชาติค่ะมีดั้งเดิมกับรสลาบค่ะ
อะไรบ้าง
ที่อยู่ในมือนี่เป็นรสดั้งเดิมนะคะทอดให้เสร็จเรียบร้อยชิ้นหนาๆ60 บาทตัวนี้นี่ชื่อว่าอะไรคะ
จ้า ปลาส้มแผ่นจ้ะ
ปลาส้มแผ่น
และแบบนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็นปลาชิ้นค่ะ
ปลาต้มชิ้นค่ะ
แล้วตัวนี้ล่ะจ๊ะ
รสลาบแซ่บจ้ะ
ลาบแซ่บโนย
รสลาบแซ่บ บอกก่อนที่นี่ของเยอะมากๆเลยราคาเท่าไหร่คะ
ราคา100 เดียวค่ะ
เริ่มต้นที่100 บาทบอกแล้วสินค้าในงานเรานะคะราคาจับต้องได้ไม่มีโปรโมชั่นทุกร้านค่ะ
ราคาสินค้าจับต้องได้แท้ไม่แท้
แท้แน่นอนค่ะเพราะนี่คือ KunnookOrange juice สวัสดีค่
โอ้
สวัสดี
ะ
ยคุณนุกสวัสดีค่ะ
ค่ะน้ำส้มของเรานะคะ ใช้ส้มจากเกษตรกรไทยที่ปลูกในประเทศไทย 100%ค่ะ ไม่เติมน้ำตาลไม่ใส่สารกันบูดแน่นอน 100%ค่ะ ตอนนี้นะคะเราเอามา 2 ไซส์ด้วยกันนะคะ ก็คือจะมีไซส์เล็กขวดละ 40 บาท 7 ขวด 200 ค่ะ ใครรู้สึกว่ายังไม่จุใจนะคะ เรามีขวดใหญ่ค่ะ 175 บาท แถมขวดเล็กด้วย 1 ขวดเผื่อว่าใครอยากจะทานเลยตอนนี้
อร่อยมากแบบปั่นคุณก้องเลิศเลยใช่ไหม
ชื่นใจขอบคุณมากคุณโน
ขอบคุณค่ะ
พบกันนะคะที่เซ็นทรัลมหาชัย 30 ตุลาคมนี้ถึง 5 พฤศจิกายนนะคะที่สำคัญค่ะทุกร้านในงาน
ราคาจับต้องได้อย่าลืมมาเจอกันเยอะๆนะคะเจอกันค่ะ
ราคาจับต้องได้ บ๊ายบายค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์